สวัสดีครับพี่น้อง เจอเจอกันอีกแล้วเนาะครับเนาะ กับช่อง Jassada Sangdee ครับพี่น้อง เจอเจอกันมื้อนี้วันอาทิตย์ครับผม สบายดีทุกผู้ทุกคนครับพี่น้อง เอานกออกมาซ้อมไม้หลังบ้านครับผม เอาเจ้าเพชรลำเพิ่นออกมาพี่น้องเอาขึ้นไว้ต้นนี้ นี่ครับต้นนี้ มาลุ่มนะครับพี่น้องได้ยินเสียงนกขันอยู่หลังบ้านเขาเจ้านะครับ นี่ส้นนี่พี่น้อง ตัวหนึ่ง เสียงกลางครับผม เสียงกลางแต่ว่ารอเบิ้งครับพี่น้อง อันนี้เป็นไงมันสวยครับผมผมก็ไปเคลียร์งานยามมื้อเช้าครับผมออกมาเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวรอเบิ้งสักพักครับผม เอามาฝึกครับเอามาฝึกต้นไม้น้ำ ครับขึ้นต้นไม้น้ำว่าจะเป็นยังไงเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ เอารอเบิ้งสักพักครับผมสิมีหมานบ่ หรือสิขันบ่ นะครับเนาะ ยัดพุ่ม ครับผม เอาที่ตามกันเบิ้งครับพี่น้อง เอาครับพี่น้อง เริ่มเล่นแล้วครับผม เล่นแล้วครับผมพี่น้องยึดต้นเนี่ยครับผม ยึดต้นเนี่ยครับ อืม ซ้อมครับผมซ้อมบ่ได้ออกน้ำมูครับทีมงานจานอันก็ออกไปกับ พวกพี่เอกพวกอาจารย์ขวัญครับมื้อนี้ ผมกันไปเคลียร์งานยามมื้อเช้าครับเลยบ่ได้ไปน้ำมูจ้อยโอ้ ครับ ยากน้ำเวียกครับพี่น้อง เอาครับตามเบิ้งครับพี่น้องนกมันอยู่โซนนะครับนกมันอยู่โซนสิออกบ่ รอเบิ้งครับ อืม อืมนะครับขันเนี่ย เอาครับรอเบิ้งครับพี่น้อง มีหมานบ่ครับมื้อนี้มีนกรวมบ่ เป็นจังไดเจ้าเพชรลำเพลิน พระเอกไง รอเบิ่งเรื่อยๆครับพี่น้อง เอาครับพี่น้อง มีนกเสียงน้อยๆเถียงอยู่นี่ครับผม นกต่อผมอยู่ต้นนี่ครับ อืมเล่นบ่เศร้าเลยจังได๋น้อสิเข้าบ่เสียงน้อยๆ นกเสียงน้อย คือบ่ เอามาซ้อมเบิ่งครับผม เอามาซ้อมเบิ่ง มันมีนก นกบ่รวม ผมก็อยากเห็นวงในมันคือกันเนาะครับเนาะเอามาซ้อมเบิ่งนี่สิเบิ่งวงในว่ามันวงในมันเป็นจั่งใด แต่วงนอก ขันเอื้อนขันเรียกหานกดีอยู่ครับ ขันโยนหานกดีอยู่ ก็รอรอเบิ่งครับเล่นไปเรื่อยมัน ถือกินเจ้าของให้มันเข้ามือเจ้าของก่อนครับ ลองเบิ่งเรื่อยๆครับพี่น้อง มีนกหลวมบ่เนาะ เอาครับผม บ่ยอมออกครับพี่น้อง บ่ยอมออกเลยครับ เพชรลำเพลินก็โยนอยู่เรื่อยๆอยู่ นกมันอยู่นี่ครับโซนบ้านเขาเจ้าเนี่ย เห็นขึ้นมาก่อหลังคาแล้วก็ลงคือเก่าครับผม บ่ออกครับนกเสียงน้อยครับพี่น้อง นะครับเดี๋ยวอาจจะไปตามเสียงใหญ่อีก นะครับหมาย เหนียวเหนียวลองเบิ่งครับพี่น้อง ต่างเอาออกมาฝึกเนาะครับเนาะ บ่ได้ออกไกล คอยติดตามเบิ่งครับสิมีนกร่วมอีกบ่ย้ายไปอีกจังหมายครับพี่น้อง จังค่อยได้ไปเฮ็ดธุระครับผม เอาครับผมขออนุญาตไปเอานกลงก่อนครับพี่น้องเดี๋ยวย้ายไปย้ายไปอีกหมายหนึ่งครับผม บ่ยอมออกเลย เอาครับผมขออนุญาตไปเอานกลงก่อนครับพี่น้อง อืม ขันยนยนอยู่ โอเคครับพี่น้อง มีนกออกมาเถียงกันอยู่ครับนี่อยู่หน้าสวนเพิ่นนี่ครับ เจ้าเพชรลำเพลินอยู่นี่ครับ เป็นนกเสียงกลางครับออกมาเถียง เสียงสูสีกันครับกับเจ้าเพชรลำเพลินพี่น้อง สิร่วมบ่ครับ ผมอยากเห็นวงในมันนะครับบ่ได้เห็นวงในเจ้าเพชรลำเพลินจักเที่ยเนาะพี่น้อง ก็เห็นวงในมันเป็นจั่งใดเนาะ รอเบิ่งครับผม เถียงครับพี่น้อง ออกมาเถียงแต่บ่ยอมเข้าร่วมเลยครับ บรรยากาศก็ลมแรงครับพี่น้อง เอาครับถือว่าเอาออกมาซ้อมครับผม เอาออกมาซ้อมเอาออกมาฝึกครับบ่ได้ออกไกล นะพี่น้องออกแถวบ้านครับหลังบ้านพี่น้อง บ่มารวมแหน่อยากเห็นวงใน บ่มีหมายนำครับ หมายก็บ่ไกลบ่ บ่ไกลบ้าน ใกล้ๆครับผม ถือว่าเอามาฝึก เอามาตากแดดนะพี่น้องเนาะ ครับ ทีมงานอาจารย์ท่านใดออกอะคอยหมานๆเด้อครับออกวันอาทิตย์นี่ ส่วนผมไปเคลียร์งานมาเลิก มาสิแปดโมงครับ เลยออกมาเล่น หลังบ้านจักชั่วโมงนิดๆครับผม ก็สิได้ไปเฮ็ดธุระ ครับผมพี่น้อง บ่รวมก็สิได้เอานกนกลงนั่นแหล้วครับพี่น้องจักหน่อย นะครับ เอาครับผมพี่น้อง เอานกลงมาแล้วครับเจ้าเพชรลำเพลินลงมาแล้วโอ้ยลมแห้งครับพี่น้อง ครับบ่มีนกรวมเลย นะครับตัวตนของเจ้าเพชรลำเพลิน พี่น้อง วงนอกถือว่าผ่านนะครับ วงนอก แต่เบิ่งยาวๆครับลากเล่นยาวๆเล่นต้นไม้เล่นสายไฟนำครับ นกก็บ่ค่อยหาวปานใดพี่น้องหรือลมมันแห้งครับผม บรรยากาศหลังบ้านทั้งพี่น้องเนาะ เอาครับ บ่หมานหรอกครับบ่มีนกร่วมเลยสองไม้ครับพี่น้อง ขออนุญาตเข้าบ้านก่อนที่เนี่ยครับขออนุญาตไปเฮ็ดธุระก่อนครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์มิตรอาจารย์เขียวครับผมโอ้เจอเจอคนบ้านเดียวกันครับพี่น้องมื้อนี้ เพิ่นมาเบิ่งนกน้ำครับ สุดท้ายแล้วก็ ต้องได้แบ่ง
ไม่ไม่ไม่มาขอตัวนะ
ขอขอเลยใช่ไหมครับ
ขอเลยขอเลย
เออ เอาครับเจ้าสายห้าครับพี่น้อง
ขายตัวแถมตัว
อืม บ่
อืม
บ่บ่ขายแล้ว
โอ้สุดยอดเลย
รักกันเลยคนบ้านเดียวกัน
ครับผม
อืม
รักเลย
ตอนนี้เจ้าสายห้าครับผมพี่น้องอาจารย์มิตรอ้าวครับผม
รักไม่ได้ครับผมอยู่เราไม่
ครับใช่ใช่ใช่
จัดการเราเองโอ
ได้นะ
ครับครับ
้
เดี๋ยวผมแจ้งตำรวจจับเลยนะ
ยใส่ถุงไป นะครับพี่น้องก็คือการแบ่งปันนะครับผม
เจ้าของอยู่ไม่เป็นไรอ่ะ
ผมไม่
เวลาเขาเอาเอาเจ้าของอยู่นี่แหละ
เออเอาเจ้าของอยู่เลยเจ้าของไม่อยู่นะนะเดี๋ยว
เปิดจากตรงไหนเนี่ยก่อน อาจารย์
ผมจะแจ้งตำรวจเอาเลย
นี่คนเฝ้านกให้ครับพี่น้อง ข้างล่างครับอาจารย์มิตร
คือปิดคือปิดดีแท้
เออข้างล่างเอาเอาเอาผ้าเออเออนั่นก่อนครับ นั่นแหละ ให้ให้จับเอาเองเด้ออยากได้
เขาเรียกจังไดเออตรงจังไดจังหู้ข้างหลัง
ผมยันในอันนี้ไหมครับอาจารย์ยันกระจอกไหม ครับ ยันกระจอก ไปแล้วครับสายห้าไปอยู่วงเวียนใหญ่แล้ว อาจารย์เขียวตัวนี้เป็นไงครับสายห้า
ครับ ผ่านอยู่
นี่ครับให้เพิ่น
ไปได้อยู่
ครับผู้เพิ่น
บ่ผ่านก็ขอไปแล้วล่ะ
ผู้เพิ่น มีวิชาครับผมผู้เพิ่น เคยเบิ่งนกเป็นครับผม ให้เพิ่นเบิ่ง
อ้าว
ออกได้ไหมครับ
เอ้ย
บ่ได้นกเพิ่นแท้
เอ้ยถ้าขโมยอย่างเงี้ยไม่ทันเขาแล้ว จับได้แน่
<laughs> อ่าไอ้อาจารย์มิตรจัดจัดเองนะครับ อาจารย์มิตรแกก็โทรมาหาเรื่อยๆครับพี่น้อง โทรมาหาเรื่อยๆครับโทรมา
คนที่ไหนมันพูดเลยจัง
ๆไม่ครับ
คนที่ไหน
ผมไอ้เกิดกำแพงเพชร โตกรุงเทพ เบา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 
ไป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 ดูบ้านใหม่ไปไป
เบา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  จะบินทำไมนักหนาเนี่ย
ตัวใหญ่อยู่นะอาจารย์มิตรตัวใหญ่อยู่ครับเอาให้อาจารย์มิตรจับครับผม อืมนี่ครับ อ้วนไหมครับอ้วนไหม เป็นไงครับ เดี๋ยวเบิ่งอีกถือใจอีก เป็นไงครับอาจารย์
โอเคโอเคโอเค ได้
<laughs>
มันได้ใส่ต้น
ตัวนี้อยู่หลังบ้านครับผมป้าเดียวกันเลยครับสองตัวนี้ครับ
อืม
ว่านก ว่าโซนมันมันคือนะนะครับ โซนมันคือว่า เป็นไงครับ พิจารณา หลุดมือแต่ว่า
โอ้ยรุดมือห้องไห้ซะแล้ว
<laughs>
โอ้มีนวลแมวเส้นหนึ่ง
ไหน
เนี่ย เห็นไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงนิ้ว
อืม
เห็นลูกโป่งอ่ะ
อืม นี่นี่ครับอืม อ่ะครับ พิจารณาครับผม
โอเคนะ
<laughs>
เออเอากลับไปเดี๋ยวมันก็กุกเองแหละ
เออ
บอกว่ามันกุกสักวันวันวันเนี่ย
ไปบ้านใหม่
ไปบ้านใหม่ครับ โอ้ย ใส่ถุงไปเลย เอาสายห้า
บ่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 
จานเชียวมีจักโตครับอยู่บ้าน
ของผมมีสี่ตัว
อืมนกต่อเบิดได้มาครับ
นกต่อสองแล้วก็นกไม้
อืม
นกเพิ่งได้
ครับ
เพิ่งได้ สองเดือนสามเดือนนี่แหละ
ครับ
สองตัว
ครับ
ฟังไปฟังให้มันขันมันตอนนั้นก็มันก็สู้นกกันแหละแต่มันเป็นนก
ครับ
กุ๊กหอย
ครับ
ตัวหนึ่งอะ มัดดีบ่ล่ะอาจารย์ เอาเสือกมัดแหน่
<laughs> เอาเดี๋ยวผมหาเชือกให้อาจารย์มิตรไปหาเชือก
ได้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 
ระวังหมาเด้อ
<laughs> เออ
เอาห้าบาทนั่นน่ะ
อืม โอ้ย คนขาย โอ้ คนบันเทิง คนเฝ้าให้ครับผม ลุงจะเป็นคนเฝ้าให้
อ่า
ก็เห็นลงในยูทูบอยู่
ตอน
ดีแล้วมีคนเฝ้า
ครับ ขอบคุณนะครับที่มาเยี่ยมยามถามข่าวครับผม
ครับครับครับบ่เป็นหยังดอก
อาจารย์มิตรเหมือนกัน
พวกมื้อนี้มองไหนมีมันกันไปหากันเบิดแหละ
ครับมันมันมีปีกบินแล้วครับเนาะ
อืม
เออมันมีปีกบินแล้วที่นี่คนกันก็เลยไป ไปหากันคือเก่าเนาะครับเนาะ
อืม
โอ้โหกลัวหายด้วยเหรอ
อืม
ฮะ
เอาครับนี่คือ
กลัวหายด้วย
มิตรภาพคนรักนกเนาะพี่น้องเนาะ
ไปไกลไปไกล
มันอยู่ในกระเป๋าเลย
ครับ ปีนี้ผมไม่ค่อยเยอะผมมีแค่ น้อยๆตัวมัน เลยไม่ได้พอแบ่งให้พี่น้องเราไป
ก็ทำยูทูบได้แล้ว
อ่าแล้วร้อย
<laughs> ได้แล้วเตรียมตัวเลยอาจารย์นี้เตรียมตัวเลยวะ
แต่เราก็กลับเลยแล้วอยู่ทำอะไร
เอ ออยู่ทำไม
เฮ็ดอันนั้นไปให้เด้อ
อืม
ครับผม
เฮ็ดไอ้หัวสาวไว้ให้นะ
ครับเดี๋ยวจีเดี๋ยวจีเฮ็ดไว้ให้
เออ
อันนั้นนั่นเด้อไอ้ไอ้เจ้าเอาเหล็กเหล็กไอ้เหล็กเสียบไปน่ะเสียบไป
ครับผม
สาว
ครับ
เอาเอาเอาเหล็กใหญ่กว่านี้แหน่
เอาเหล็กแง่เขาในในพะเนียดบ่
บ่ บ่บ่ไอ้เหล็กสาวแหมเหล็กไอ้คอลงที่ เฮาสิต่อ
no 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 no
สุบเข้าสาวนะ
ครับ อืมจังสันบ่ครับ
เออจั่งซี้ไอ้เอาเอาเอาเหล็กให้มันใหญ่กว่านั้นนะให้มันรูใหญ่กว่านั้น
อืม
ไอ้ที่เอาให้จานจานเชิดไปนั่นมันมันรูน้อยโพด
เหล็กเหล็กมันบ่ได้เสียบลงในสาว
เนี่ยเนี่ยเนี่ยแบบนี้แบบไหน
อืม บ่เนี่ยๆๆๆแบบแบบเหล็กตัวนี้เนี่ย
อ๋อ แป๊บเหล็กตัวนี้นะครับ
เออแป๊บเหล็กตัวเนี้ย
อ
เอาให้มันเอาให้มันรูใหญ่ใหญ่กว่ากว่าตัวตัวที่เอาให้จานเชิดไปนะ
ืม ครับผม แป๊บเหล็กตัวนี้ของผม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 ต่อใหม่
เออ รู เออต่อไม้อยู่แต่ว่า
ครับ
ผมอยากให้มันเป็นรูใหญ่กว่านี้นะรูรูที่เราสิเสียบไม้เข้า
อืมหูใหญ่กว่านี้แล้วทีนี้เขาก็เอาสาวเสียบเข้าไปเลย
เออบ่สิเอาไม้แหละแต่ว่า ให้มันให้มันใหญ่กว่านี้นะ
ครับผมครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวจะเบิ่งให้
เพราะว่ามันสิมันมันสิบ่ได้เหลาเหลาเหลาน้อยแรง
เราไม่อ
เอือ
ม ครับผม
เอออาจารย์มีลูกยางที่ว่าติดตัวเนี้ยไหม
ลูกยาง
ลูกยาง
ไม่มีแล้วครับมันหมดครับผม
เหรอ
ครับผม
โอ้
มันหมด
ผมว่าต้องมาซื้อของผมแล้ว
อืม
เอา
ต่อไปจะอยากเอากงเอาอะไรมาหาผมเด้อ
เนี่ยเอา เนี่ย เนี่ยเนี่ยเห็นไหม
เบ้ ยจะทำใช่ไหมกงอ่ะคุณลุงอ่ะ
<laughs> อืม
นี่ครับ
แล้วทำกงขายหนึ่งหลัก
เหรอ
เอาครับ
ครับครับ
คลิปนี้พี่น้องก็คือจานเขียวกับจานมิตรเพิ่นมาแบ่งนกไปเลี้ยงเนาะพี่น้องเนาะ เป็นอย่างใดก็ให้เพิ่นไปครับนกผมบ่ค่อยหลายครับผมมีแค่นี้
เฮ้ย ดูแลดีๆเด้อ
ก็ประมาณนี้ครับตัวนี้เจ้าสายหาครับพี่น้อง นกโตกัดกัดผมก็เคยถ่ายลงคลิปเพื่อกันครับ โอเคครับคลิปนี้ซ้ำนี้เนาะสั้นๆเนาะจานมิตร
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับอาจารย์เขียวสวัสดีครับผมค่อยเจอเจอกันใหม่เนาะครับพี่น้องเนาะ
ห้าหมื่น